อ่าเอาบรรยากาศสะพานกรุงเทพมาฝากเพื่อนๆแล้วกันนะครับวันฝนตกพรำๆนะครับ โคตรสวยอะ นี่ภาพบรรยากาศบนสะพานกรุงเทพเช้านี้นะครับฝนตกพรำๆนะครับตรงนี้เป็นศาลเจ้าพ่อพระเพลิงนะครับบุกโลนะครับ โกบอนี่เองครับเดินสบายครับเพื่อนอยู่เยอะ นะครับ เพื่อนเด็กเจ็กโกบอบึ้มนะครับเดินสบายครับ อ่าเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะครับเดี๋ยวพาไปดูไอ้ นี่ชิงช้าสวรรค์ที่เอเชียทีคนะครับ อ่า เช้านี้นะครับบางคนอาจจะอยู่บนออฟฟิศแล้วนะครับไม่ได้เห็นวิวแบบนี้แบบผมแล้วนะครับ ผมออกมาทำงานเนี่ยจริงๆผมเปียกตัวแล้วครับเนี่ย เก็บวิวริมโค้งน้ำมาฝากเพื่อนๆครับผมผมอยู่บนสะพานกรุงเทพครับ นะครับ พาเพื่อนๆมาเดินเล่นครับวันว่างๆฝนตกๆนะครับ พรำๆเลย เห็นชิงช้าสวรรค์ไหมครับเพื่อนๆเป็นของเอเชียทีคนะครับ นี่นะครับ เป็นของเอเชียทีคริเวอร์ฟรอนต์นะครับ น่าจะใช่นะเรียกชื่อก็ถูกว่าไม่รู้ เขาฟ้องก็อีก นะครับสวยไหมเพื่อน นะผมไม่บ้านผมไม่มีธรรมชาติไม่มีภูเขา ไม่มีอะไรครับบ้านผมมีตึกนะครับก็ถ่ายตึกเนี่ยครับ เนี่ยตรงเนี้ย ท่าน้ำเนี่ยนะครับคือจุดที่ผมอะ เวลาโดดน้ำบนสะพานเนี่ยแล้วผมมาขึ้นนะครับสมัยก่อนนะครับยี่สิบปีแล้วยี่สิบกว่าปีแล้วครับ เนี่ยศาลเจ้าพ่อพระเพลิงเนี่ยนะครับ อ๋อนี่นะครับ ธงพวกนี้เขายังไม่เก็บนะครับตั้งแต่วันเฉลิมนู่นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศนะครับ เพื่อนๆครับเพื่อนๆเคยมายืนดูวิวตรงจุดที่ผมยืนไหมครับ เพื่อนๆว่าผมอยู่ประเทศอะไรครับ Make in Thailand ครับผมผมอยู่ Thailand ครับ ตรงนี้คือบนสะพานกรุงเทพนะครับ วิวสวยเหมือนก็อยู่เมืองนอกเลยเห็นไหมครับแค่เรานี่นะครับปรับมุมกล้องให้ได้นะครับ เหมือนอยู่เมืองนอกไหมครับ เปล่าครับจริงๆผมอยู่บนสะพานกรุงเทพครับผมนี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศในวันฝนพรำมาเผื่อเพื่อนๆนะครับ เนื่องด้วยผมเปียกมาแล้วทั้งตัวนะครับเมื่อเช้าหน้าอะไรไม่รู้ฝนตกนะครับผมก็เลย มาเปียกอยู่ในกรุงเทพเนี่ยครับก็เลยตีกลับมาว่าจะกลับบ้านก็เลยผ่านสะพานกรุงเทพบรรยากาศดีมากเลยครับอากาศกำลังเย็นๆเลยครับลมโชยๆฝนตกพรำๆนะครับ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับ สุขสงบร่มเย็นนะครับ กรุงเทพวันนี้นะครับ รถก็ไม่ติดเท่าไหร่นะครับ เพราะฝนตก ภาพวัดที่เราเห็นนี่นะครับ นี่มีหลวงปู่ทวด องค์ใหญ่นี่นะครับ เป็นคือวัดบุคโลของเรานะครับ ที่เจกเคยพาไปเที่ยวมาแล้วนะครับ นี่ กำลังทำหลวงหลวงปู่ทวดนะครับ บนสะพานกรุงเทพนี่นะครับเขามีทางให้จักรยานขึ้นนะครับ ขึ้นมาขี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อ่า ขึ้นมาวิ่งจ็อกกิ้งนะครับ นะ มาทำกิจกรรมมาดูวิวมาอะไรได้นะครับ วิวข้างบนนี้สวยนะครับ และเพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ ว่าสะพานพุทธของเราเนี้ย เปิดยกขึ้นมาได้นะครับ เพื่อให้เรือลอดผ่านไปนะครับ เพื่อให้เรือที่สูงๆนะครับ ลอดผ่านนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้เปิดแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวจะพาไปดูจุดเปิดนะครับ อ่า เห็นตรงนั้นไหมครับ ตรงนั้นนะครับ จะมีเป็นจุดกึ่งกลางสะพานนะครับ เวลาเขาเปิดเขาจะเปิดตรงนั้นนะครับ อ่ะเห็นไหมครับ ก็มีประชาชนมี นักท่องเที่ยวมาดูวิวนะครับ มาออกกำลังกายมาปั่นจักรยานเล่น ตอนยามค่ำๆเย็นๆค่ำๆก็จะมีมานั่งเล่น อ่ามีหนุ่มๆสาวๆมานั่งจีบกันมีอะไรอย่างงี้นะครับ บรรยากาศมันดีนะครับ นี่เจกจะให้ดู ไม่ได้ต่างกับสะพานพุทธอะไรนะครับ คล้ายๆกันนะครับ แต่แค่ตรงนั้นน่ะมันมีมันเป็นเหมือนจุดแลนด์มาร์คมันเยอะกว่า เด็กวัยรุ่นมันก็เลยมากันเยอะแต่จริงๆตรงเนี้ยสงบ ผมชอบตรงนี้มากกว่านะครับเดี๋ยวผมมาจะพามาให้เพื่อนๆดูจุดเปิดสะพานพุทธนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้คือจุดกึ่งกลางสะพานเลยนะครับ ถ้ามายืนตรงนี้มันสั่นมากเลยนะครับ มันสั่นมากเลยตรงเนี้ยนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ <coughs> เนี่ย บริเวณตรงนี้นะครับ เป็นจุดกึ่งกลางที่สะพานเปิดนะครับ ผมให้ดู นะครับ เห็นไหมครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงกึ่งกลางนี้ครับ สะพานมันจะยกขึ้นนะครับ แป๊ดนี้นะ เปิดขึ้นสองข้างนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยนะครับ พาเพื่อนๆมา ดูบรรยากาศเช้าๆนะครับ นี้แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ผมผมอยู่บนสะพานกรุงเทพนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้เข้าไปดูใกล้ๆนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นชิงช้าสวรรค์ของเอเชียทีคนะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ โอ้ยสั่นสั่นมากๆนะครับ เนี่ยกล้องยังสั่นเลยนะครับ บนสะพานกรุงเทพนะครับ ผม รถเมล์วิ่ง นี่นะครับ โอ้โหสั่นจริงๆครับไม่ไหวเดี๋ยวต้องย้ายที่ถ่ายแล้วนะครับ โอ้โหสั่น สั่นมากนะครับ ไปกันดีกว่าครับเพื่อนๆย้ายที่ถ่ายดีกว่าครับโอ้สั่นเหลือเกินนะครับสะพาน ฝั่งนู้นฝั่งนู้นจะเป็นไปทางสมุทรปราการนะครับทางนู้น ทางนี้จะเข้าสาทรบ้านเรานะครับนี่ โซนตึกทางนี้เป็นโซนตึกทาง สาทรนะครับทางเจริญกรุงนะครับทางเป็นโรงแรมทางเจริญกรุงนะครับทางฝั่งนี้จะเป็นเจริญนครนะครับ นี่ทางฝั่งด้านนี้จะเป็นเส้นเจริญนครนะครับฝั่งนู้นจะเป็นเจริญกรุง นะครับมีแม่น้ำเจ้าพระยากั้นกลางนะครับ ไป ไปกันนะครับเราเตรียมเดินลงแล้วนะครับ อ่าเนี่ยเรือเรือที่เห็นพวกนี้นะครับเป็นเรือที่ เขาจัดไว้เป็นเรืออ่าทานอาหารรับประทานอาหารนะครับบน บนเรือนะครับยามค่ำคืนนะครับเป็นแพเต้นแพอะไรเงี้ยเป็น ที่เอเชียทีก็มีนะครับเป็นตั๋ว เป็นเรือบุฟเฟ่ แปดร้อยหรือเก้าร้อยเนี่ยครับต่อหัวนะครับเป็นล่องล่องแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็กินอาหารบนนั้นนะครับ โอ้โหขนาดเปลี่ยนที่แล้วยังสั่นอยู่เลยนะครับสะพาน นะเดี๋ยวผมจะลาเพื่อนๆกันไปด้วยภาพบรรยากาศเนี่ยครับผมอยู่เมืองนอกนะครับ เหมือนอยู่เมืองนอก เหมือนจริงเพื่อน นะดูนะครับ เหมือนไหมครับเหมือนผมอยู่เมืองนอกไหมครับเพื่อน นะก็สำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆกันไปเท่านี้ครับเจอไปเจอกันคลิปหน้าครับผมผมจะพาไปเที่ยวไหน ไปไหนก็ตามผมไปดูหน่อยนะครับสวัสดีครับ